ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ค่ะ สวัสดีค่ะแอบหน้าสวยนิดนึงเนาะเมื่อกี้นี้โอ้โหวันนี้แต่งตัวเป็น feel แบบกี่เพ้าแบบว่า กี่เพ้านี่มีความลับใช่ไหมกี่เพ้ามีใจดวงนี้ใช่ไหมอะไรอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว กูบอกไม่ให้ใส่ชุดนี้คุณไม่รู้เรื่อง
ไม่ใช่ ก็คุณแม่โอ้โหใส่เต็มลงมาจากบันไดขนาดนั้นเนาะเราก็ต้องรีบวิ่งขึ้นไปเปลี่ยนเข้าใจปะ
แหมรีบเชียวนะบอกแล้วว่ามันเวอร์ไป
มันไม่เวอร์หรอกนี่ดูสิอ่ะคุณแม่จับให้หน่อยสิคะเร็วเร็วเร็วค่ะ
โอ้ย เอาดอกไม้มาโปรยด้วยปะ เออเออเออ
เป็น feel แบบว่า
เออเออ
ต่างหูดูเช็คด้วยนะคะมันก็เข้ากับชุดนะคะธุรกิจเผาเซญ่าจะเป็น feel แบบเซ็กซี่
อุ้ย
<laughs> จริงๆมันเป็นแบบเซ็กซี่เพราะว่าเรามาแบบสายนี้เนาะเราก็ต้องให้มันสุดนะคะวันนี้ก็ใส่สายดอกทองอะค่ะดอกทองอะค่ะวันนี้ก็มาไหว้บรรพบุรุษนะคะที่บ้านราชบุรีนะคะเป็นบ้านหลังใหญ่มากเลยนะคะซึ่งบ้านตรงนี้มีเนื้อที่1 ไร่นะคะแล้วก็ไม่ได้อวดแล้วก็เพราะว่าอยากจะให้รู้ว่ากำพืชฉันดีนะจ๊ะฉันบอกเลยฉันมีบ้าน
ขี้นะบอก
ฉันไม่ใช่โอ๊ยต่างหูร้อนนะ
นี่ อุ้ยเรื่องเยอะ
แล้วบอกว่าฉันไม่ใช่ขี้ๆนะคะไม่พอแค่นั้นนะคะแล้วก็ตรงเนี้ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะคะเราก็กำลังจะสร้างปลูกบ้านใหม่นะคะแล้วก็ กำลังเก็บเงินอยู่นะคะที่จะต้องโละตรงนี้ออกทั้งหมด
ไม่เพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะมันต้องใช้เงินไงแล้วแต่ว่าเราอะต้องการใช้
มันต้องใช้เงินมันก็ต้องใช้เงินอยู่แล้วอะ
ไม่ใช่เราต้องการไม่ต้องการเป็นหนี้เข้าใจป่ะ
เราไม่อยากเป็นหนี้เราก็จะใช้เงินสดทุกอย่างนะคะอย่างที่เคยบอกไปว่าเราไม่ชอบเป็นหนี้มันกล้วยนะคะ
กลัว
ก็ตรงเนี้ยจะทุบออกไปเลยนะคะแล้วก็จะทำเรือนใหม่แต่ตรงเนี้ยสร้างไว้แล้วเพิ่งทำนะคะแล้วพาไปดูดีกว่าเนาะ ก็จะเป็น feel บอกว่ามีปลาคาร์ฟแบบแหวกว่ายอยู่มาเร็วค่ะเร็วลูกแล้วปลาอายอะค่ะ ปลานางเขินนะคะนางไม่ยอมออกมา
นางกลัว
วันนี้สวยนะรู้ตัวเลยแบบไม่ได้เข้าข้างตัวเองแบบ
ไม่เอานะสยาสวยนานแล้วลูก
อ๋อค่ะคุณแม่เกาหลี <laughs> ก็กำลังจะทำวิธีการเผานะคะไม่เนี่ยอยากดูดิอากาศเย็นเนาะวันนี้อากาศดีมากเลยนะคะทุกคนเพราะว่าต้อนรับวันปีใหม่จีนกันนะคะคุณแม่อวยพรให้แฟนคลับหน่อย
ก็ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขมากๆนะคะขอให้ร่ำรวยทำไมต้องทำเสียง <laughs> ขอให้ทุกคนร่ำรวยเงินทองนะคะเฮงๆรวยๆตลอดไปเลยค่ะ
ค่ะแต่ถ้าอยากจะเฮงมากปังมากขึ้นก็ต้องบูชานะคะองค์หยกพ่อพระพิฆเนศรุ่นหลัก3ปอเป็ดเปี้ยงปังนะคะและถ้าเกิดอยากจะหน้าใสเนี่ยก็ต้องพีระมิดสกินแคร์นะคะอยากจะหุ่นดีเสียแบบนี้นะคะก็ต้องตายาสลิมนะคะฝากไว้
ใช่ คุณ ฝากไว้ในใจเธอ
ฝากเอาไว้ในกายเธอให้เธอรับไออุ่น ไอละมุนมันอุ่นใจ
เซญ่าไปเดอะวอยซ์เถอะ
ทุกคนเขาอยากฟังนี้ร้องเพลง
ไม่ก็จะให้แกไปเดอะวอยซ์
ซูซี่เดอะบอย ไม่ใช่คือจะบอกว่าใส่ว่าสิบอทิมกา ใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป
อุ้ยร้องเพราะอ่ะ
ใส่ว่าสิบอแบ่งใจ
ใครว่าเซญ่าร้องเพราะ
ใส่ว่าสิมี แค่
ใครว่าเซญ่าร้องเพราะกดไลค์
ใครว่าเซญ่าสวยกดไลค์
สวยแล้วบอกสิเร็วกดไลค์
นี่นะคะเราก็จะมาเจอกับอาม่าเรานะคะอาม่าเอากล้องหน่อย
เอามาวันนี้ไม่สวย
อาม่าอวยพรแฟนคลับหน่อยซินเจียยูอี
สินเจยูอีสินนี่วัดชัยเพ่งอังเพ่งอังร่ำรวยร่ำรวย
ค่ะ ขอภาษาจีนอาม่าบอกกูก็พูดไม่เป็นเนี่ย
ภาษาจีนเหรอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนึกก่อน ไม่ได้พูดนาน มันก็ฮวกใช้นั่นแหละ
โอเคอาม่า bye bye แฟนคลับหน่อย
บ๊ายบาย
อาม่าของดิฉันนะคะยังแข็งแรงมากอยู่นะคะบอกเลยนะคะ
จีนไม่ได้พูด
นางก็จะมีความฮาอยู่ในตัวนะคะเป็นครอบครัวสุขสันต์นะคะไม่ใช่ฮาแค่แม่ลูกเท่านั้น
เออเออ
3 7
เออ
เขาอะไรนะอาม่าบอกว่าอะไรนะ
ซินเจียยู่อีซินนี้วัดชัย
ก็ภาษาจีน
ก็นี่แหละภาษาจีนแล้ว ก็ยังให้พูดอะไร
ไม่ใช่ก็คือพูดเหมือนแบบพูดอย่างอื่นที่เป็นภาษาจีนอวยพรอย่างเงี้ย
ก็นี่แหละ
อ๋อให้อาม่าแปลกันให้อาม่าแปล
แปลว่าอะไร
แปลเดี๋ยวแปลถูก
ก็จะบอกว่า
แปลให้กันแล้วกันก็แปลว่าขอให้มีความสุขขอให้ร่ำรวย
มั่ว
อ่ะอาม่าบอกใช่
ใช่เหรอใช่ปะ
เออ
ซินเจียยู่อีแปลว่าตรุษจีนขอให้ร่ำรวย ใช่ใช่ใช่
ซินนิหัวชัยก็ขอ
หมายถึงให้มีเงินใช้ไม่หมด
ใช่นะคะ
แฟนคลับได้ฟังนี้ก็ดีใจแล้ว
นี่เรากำลังทำการเผาไปให้บรรพบุรุษต่างๆนะคะ อาก
อง
งนะคะบอกเลยว่าอากงจะต้องใช้ iPad เพราะว่าอากงจะต้องดูนี่ อากูด้วยค่ะ
กูแอม
เพราะว่ากูแอมนะคะก็ต้องใส่ Adidas ค่ะ
อยู่นี่ค่ะ
นี่ค่ะอากงนะคะบอกเลยว่านางเห็นคลิปนี้นะคะเพราะว่านางมี iPad แล้วนางก็มี iPhone
นี่ค่ะกูแอมจะได้รองเท้าไป
นางจะได้รองเท้าไปใส่ออกกำลังกายนะคะดูบนสวรรค์นะคะ
ออกกำลังกาย ค่ะอุ้ยแล้วเงินได้เงินไปเยอะนะ
นี่ค่ะ อ่ะอุ้ยระวังมานี่มาค่ะก็ฝากพูดถึงบอกฝากถึงอากงหน่อยเพราะอากงก็ต้องไปดูเราบนโน้น
ก็ขอให้ป๋ารับเงินที่เผาไปให้นะแล้วก็เอาแพดไปใช้ดีๆถ้าเกิดว่า
กดไลค์ด้วยบอกป๋า
แล้วก็ป๋าถ้าแบตหมดหรืออะไรถ้าเกิดว่านั้นก็ที่ชาร์จเดี๋ยวส่งไปให้แล้วก็กดไลค์ด้วยนะป๋า
ส่วน ส่วนกู แอมอ่ะเอาเงินไปเยอะๆจะได้เอาไปลงบาคาร่า
อ่ะฝากถึงอากงหน่อยเลย
แล้วก็โกงแล้วก็เสื้อผ้าก็ใส่ด้วยเนาะซักบ้างอะไรบ้างเนาะว่าไงอ่ะ
ก็บอกว่าอากงไม่ต้องน้อยหน้าเขานะนี่เผาปาเต้ไปให้หลายเรือนแล้ว
ป๋าอยากได้อะไรบอกนะเดี๋ยวซื้อให้ รถอะไรบอกเลย
เฟอร์รารี่เอาไหม
นี่ไปหลายคันแล้วนะ ไปหลายคันแล้วให้ไปหลายคันแล้วพอยังไม่พอมั้ง
ใช่ เริ่มไม่ขำแล้ว
อยากได้คนขับรถ
แต่ก็คุยไม่เอาคุย นะคะโอเคก็ไปแล้ววันนี้นะก็มาขำๆขำๆอย่าไปซีเรียสนะคะเป็นวันเทศกาลที่หลายๆคนจะต้องเจอญาติๆใช่ต้องเจอญาติๆจะต้องเจอพี่น้องต่างๆนะคะก็
ก็มีความสุขไง
รักกันไว้
รักกันไหม
เธอเราเกิดร่วมแดะอุ้ยมวบ
ใช่
คลิปนี้เป็นคลิปที่แบบ
สายชาร์จมีด้วยป๋า
มีสายชาร์จด้วยค่ะแต่จะเอาแบบ3 เมตรไหมคะกงอุ้ยนางมี small talk ด้วยจ้าเลิศ ไปเถอะมีเราเตอร์ด้วยดอก มีเราเตอร์ด้วยอ่ะดูดิมีเราเตอร์ด้วยอ่ะ
ไม่อย่าบอกว่าอีพวกโลกสวยอย่ามาโลกสวยนะอันนี้คือมันเป็นความเชื่อเนาะหรือความแบบว่าของลูกหลานน่ะ
ใช่
ก็ซื้อให้ไปเถอะ
ใช่เอาเขาอาจจะได้ใช้จริงๆก็ได้หล่อนจะรู้หล่อนตายหรือยังถ้าหล่อนยังไม่ตายหล่อนก็อย่าพูด
เออ
ถูกไหม
ใช่
โอเคค่ะไปแล้วโอเคนะคะชอบแชร์จะกระจี้มากๆดูแชร์ทรงผมสีผมใหม่สวยไหมนี่ชอบนะ
Take a sip of my secret potion. I'll make you fall in love. First love, it can't be broken.